สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
เปิดคำสั่งศาลลุ้นถอนประกันทักษิณแห่ขุดภาพหน้าลูกอิ๊งอดีตเทียบปัจจุบันชี้เป้าวิจารณ์แซดตัดกรามเหลาคางจากที่มีกระแสข่าวถึงนายทักษิณขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงหลายครั้งด้วยการแสดงความกลางตอบโต้ใครต่อใครอีกทั้งล่าสุดค่ะยังมีพฤติกรรมที่เหยียดสีผิวต่างชาติยิ่งทำให้มีคำถามว่าสิ่งเหล่านี้เข้าข่ายถอนประกันตัวคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่โดยในวันนี้ค่ะวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ได้มีการโพสต์ข้อความค่ะตั้งคำถามถึงศาลและนักกฎหมายผ่านทาง Facebook ว่าศาลที่เคารพผมว่าจำเลยชื่อทักษิณชินวัตรจำเลยตามคดีอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ได้รับการประกันตัวตามเงื่อนไขศาลผมเชื่อว่าเงื่อนไขหนึ่งที่ศาลอนุญาตให้ประกันตัวคือห้ามยุ่งเกี่ยวข่มขู่แทรกแซงพยานหรือว่าคดีพฤติกรรมในอดีตในการยุ่งเกี่ยวข่มขู่พยานนั้นอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งปัจจุบันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งการใช้อิทธิพลในอำนาจรัฐที่ผ่านมาซึ่งจำเลยสั่งการใช้อำนาจรัฐเหมือนตนเองมีอำนาจรัฐพฤติกรรมเช่นนี้คิดว่าจำเลยอาจแทรกแซงข่มขู่พยานในคดีนี้ได้ผ่านอำนาจเหนือรัฐเช่น หนึ่ง การบอกว่าจะสั่งกองกำลังไปประเทศเพื่อนบ้าน สอง การจะโยนเชือกให้คนคิดตรงข้ามทักษิณ สาม พฤติกรรมในการสั่งการทางนโยบายรัฐเหนือนายกรัฐมนตรีพฤติกรรมเช่นนี้อาจทำให้เกิดการหวาดกลัวที่จะให้การตามความเป็นจริงหรือว่าหวั่นเกรงในอิทธิพลของจำเลยได้บุคลากรทางด้านนิติศาสตร์ทั้งหลายครับอิทธิพลเช่นนี้สมควรถอนประกันจำเลยได้ไหมครับขณะที่ในวันเดียวกันนี้ค่ะเปลวสีเงินคอลัมนิสต์ชื่อดังแห่งไทยโพสต์ก็ได้มีการเผยแพร่บทความถึงกรณีพ่อลูกไว้อย่างน่าสนใจซึ่งก็มีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าฟังนายกแพทองธารให้สัมภาษณ์ที่นักข่าวถามกรณีทักษิณชินวัตรไปปราศัยหาเสียงนายกอบจเชียงรายคะนองปากเหยียดผิวเหยียดเผ่าพันธุ์ชาวแอฟริกานำมาเปรียบเทียบหญิงไทยคนดอยคนกะเหรี่ยงที่จะผลักดันให้เป็นนางแบบระดับโลกก่อนที่จะฟังนายกผู้เป็นลูกแก้ตัวให้อดีตนายกผู้เป็นพ่อจนเห็นภาพผลไม้พิษกับต้นไม้พิษจะนำทักษิณพูดที่เชียงรายเมื่อวันที่ ห้า มกรามาให้อ่านก่อนบางช่วงหมู่คนแอฟริกาดำก็ดำจมูกก็แมบหายใจก็ยากโดนเขาจ้างไปเป็นนางแบบเดินแบบครั้งหนึ่งเป็นล้านบาทเด็กบ้านเรายังหน้าตาดีกว่า ไม่ต้องไปทำจมูกเสริมกราม เปลวสีเงินบอกว่าดูพูดสิ เอาปากพูดหรือเอาบั้นท้ายเท้าที่ใครยัดปากมันพูดก็ไม่ทราบ ทราบแต่ว่าการเหยียดผิวเหยียดเผ่าพันธุ์เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกที่ถือสากันมาก มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่ถึงขั้นทำให้เกิดสงครามกลางเมืองมาแล้วในหลายประเทศด้วยซ้ำ คนคะนองปากเช่นนี้ถ้าถูกรองเท้าตบปาก ถือว่านันฐานกรุณา เรื่องมันจะไม่ถึงแค่ครูสมศรีนะ แต่จะไปถึงระดับข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินั่นเลยเชียว จะบอกให้ เมื่อพ่อปากไม่มีหูรูดเช่นนี้ ก็มาฟังดูว่าลูกจะแก้ตัวแก้ต่างให้พ่อด้วยสติปัญญาระดับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอย่างไร นายกผู้มีกระเป๋าแบรนด์เนม สองร้อยสิบเจ็ด ใบ กล่าวจากที่ฟังเนื้อความพูดเหยียดจริงๆหรือไม่ ขอให้ลองไปฟังที่คุณพ่อพูดดู ก็ค่อนข้างมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเจตนาเรื่องการเหยียดผิวไม่มีแน่ๆ ถามคุณลูกด้วยความเคารพและเกรงใจในตำแหน่งนายกของประเทศ ว่าที่คุณพ่อพูดไม่ต้องไปทำจมูกเสริมกรามต่อไปนี้ เราจะคัดคนบ้านเราที่เป็นชนชาติไทย คนดอย คนกะเหรี่ยง ที่สวยธรรมชาติ ไม่ต้องไปเสียเงินทำจมูกเสริมนมนั่นน่ะ ถามจริงๆคุณลูกนึกอยากจะด่าคุณพ่อลึกๆอยู่ในใจบ้างไหม ว่าที่สนุกปากถึงเรื่องทำจมูกเสริมกราม ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ พอพูดโดยไม่ไว้หน้าลูกสาวตัวเองบ้างหรือ แล้วคอยดูเหอะ ต่อจากนี้จะมีแฟนคลับคุณพ่อคุณลูก งัดรูปถ่ายคุณลูกสมัยใบหน้า original นั่งเบะปากข้างคุณพ่อ ฟังศาลอ่านคำพิพากษา คดีวงศาคณาญาติตระกูลชิน ร่วมกันจงใจหลีกเลี่ยงการชำระภาษีอากรหุ้นบริษัท ชินวัตรคอมพิวเตอร์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณพ่อเจอคุกสองปีทำให้คุณลูกหน้ากระด้งเบะปาก ส่งสายตาแบบข้ามไม่แคร์ไปบนบัลลังก์ ภาพใบหน้าย้อนยุคของนายก อาจจะมีคนนำมาประกบกับใบหน้าปัจจุบัน เป็นการเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆก็ได้ว่า เหยียดหยามหน้าตาคนอื่น ขณะที่ลูกตัดกรามเหลาคาง ชาวบ้านไม่มีใครถักถางนินทาผมเงี่ยหูฟังว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน หรือฮิวแมนฮิวมาจะออกมาแถลงกงแถลงการประนามที่พูดเหยียดหยามผิวและเชื้อชาติเขาบ้างไหม เงียบชีเหมือนหมาในคอก ก็สะสมเหตุกันไปเรื่อยๆทั้งพ่อทั้งลูกนะ อีกสักเดือนสองเดือนแต้มคงพอแลกมาม่าตุนไว้กิน ตอนไปช่องหมาลอดได้หรอก